สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะมันแค่สามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงเนาะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ และยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวมังกรเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ แปดเหรียญ เมจิเชียนค่ะ หนึ่งถ้วย และเป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะ คุยกับชาว ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะธาตุเดียวกันกับคุณเนาะมีชาวธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกนะคะแล้วก็มีชาววันพุธอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นในอดีตที่ผ่านมาค่ะชาวราศีมังกรลัคนามังกรบางคนเนี่ย น่าจะมีการพยายามสื่อสารพูดคุยหรือว่าพยายามเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่งหรืออาจจะมี คนพยายามเข้าหาคุณก็ได้นะคะอืมเป็นการพยายามอย่างสม่ำเสมอ เนาะแล้วก็เป็นการสื่อสารอย่างสม่ำเสมอ เอ่อเป็นการพูดคุยสื่อสารเพียรแล้วก็พยายามเข้าหาอยู่อย่างสม่ำเสมอ เป็นเขาเรียกว่า เสมอต้นเสมอปลายอ่ะเออประมาณนั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เช้าถึงเย็นถึงอะไรอย่างเงี้ยสามเวลาหลังอาหารอะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบ เมสเซจมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะหรือชาวมังกรบางคนน่ะนะคะก็มี มีเกณฑ์เนาะในอดีตที่ผ่านมานะคะตามหน้าไพ่ก็มันมีพลังงาน วนเวียนกลับเข้ามาของคนเก่าๆแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันอาจจะเป็นคนคุยเก่าที่เคยคุยกันมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะยังไม่ได้มีการพัฒนามากไปกว่าคนคุยก็กลับมาคุยอีกหายไปก็กลับมาคุยอีกอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสกิปเพื่อผ่านคลิปนี้ได้เลยแสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะเพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ค่ะ สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรนะคะ The Fool ค่ะ อัศวินถือดาบ สี่ดาบ และเป็นไพ่หนึ่งเหรียญ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในส่วนของ เอ่อ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์เนาะ สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น หมายมองว่าน่าจะมีพลังงาน ใหม่ๆเข้ามาด้วยอ่ะ อืม เนาะ มีพลังงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ แต่ตัวคุณในเรื่องของความรัก ไม่รู้สึกว่าตัวคุณยังไม่ได้อยากที่จะจริงจัง ถึงแม้จะมีคนเข้ามา แต่คุณก็ยังอยากที่จะ ถามว่าคุยได้ไหมก็คุยได้ค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้มองอนาคตมากมายหรือไกลมากขนาดนั้น เอาแค่ว่าคุยวันนี้แล้วสบายใจ ก็พออะไรประมาณเนี้ย อืม เนาะ ไปแบบปล่อยจอย ไปแบบสบายๆ มากกว่านะคะ ยังไม่ได้คิดเยอะ ไม่ได้คิดมาก ยังไม่ได้แบบคิดที่จะจริงจัง เอ่อ ประมาณนี้ค่ะ คุณยัง คุณยังสนุกกับชีวิต คุณยังสนุกกับการใช้ชีวิต สนุกกับการเดินทาง สนุกกับ กับไลฟ์สไตล์ routine ของตัวเอง อะไรประมาณเนี้ย เออ ซึ่งถ้าหากว่ามีคนเข้ามาเนี่ย คุณก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะ เอ่อ เจียดหรือว่าแบ่งเวลาหรือว่าแบ่งความสุขให้ขนาดนั้นน่ะ เออ เอาแค่คุยกันแล้วสบายใจ ก็ ก็คุยได้ประมาณนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ในส่วนของ part ของความคิดและความรู้สึก มาดูกันค่ะว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกรกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึง แม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครนะคะ อยู่ในสถานะไหน ขอให้มีคนที่คิดถึงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวมังกรก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นนะคะ มาดูกัน ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ Strength ค่ะ สามเหรียญ และเป็นไพ่หกดาบ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้น เหมือนคุณ เหมือน เหมือนคุณคิดว่าคนคนนี้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการพูดคุยในการสื่อสารหรือในการทำความรู้จัก นะคะ ถ้าหากว่าคนคนนี้เป็นพลังงานเก่าๆที่วนเวียนกลับเข้ามา คุณต้องการเวลาในการดู ในการพิสูจน์ ในการดูว่าเออเขาเข้ามาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์หรืออะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ หรือคุณอาจจะ เขาเรียกว่าพิจารณาว่าคนคนนี้ควรจะเป็นเพื่อนไหมควรจะเอาเข้ามาอยู่ในชีวิตหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยอืมมันมันอยู่ในขั้นตอนของการดูดูอยู่อะไรประมาณนี้นะคะแต่ถามว่าคุณคุยได้ไหมคุณคุยได้ค่ะคุณสบายใจคุณก็คุยได้นะแล้วก็คุณก็ไม่ได้มีหน้าไพ่ของการรังเกียจหรือว่าโกรธอะไรเขามากมายนะคะประมาณนั้นก็คุยได้ก็ศึกษาได้ก็เรียนรู้ได้ก็ยังรอดูต่อไปได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าคนคนนั้นค่ะคนที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคิดถึงนะคะคนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ไพ่ใบแรกนะคะอัศวินถือไม้เท้า ไพ่ควีนถือเหรียญ เก้าดาบ ไพ่ Judgment ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะคนคนนั้นที่คุณนึกถึงเนาะอาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุมธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะนึกถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่สลับกันเลยนะคุณตัวชาวมังกรเองเนี่ยรู้สึกกับคนคนนี้แบบ เขาเรียกว่าคือสบายๆง่ายๆง่ายๆในที่นี้หมายถึงว่าเอ่อสบายใจก็คุยอะไรประมาณนี้นะคะก็ยังไม่ได้มอง ความสัมพันธ์ไปไกลขนาดนั้นแต่ แต่ในส่วนของเขาอะเขาค่อนข้างที่จะมีความกังวล มีความวิตกกังวลมีความคิดเยอะคิดมากนะคะ เอ่อเขาอยากจะพูดคุยอยากจะสื่อสารอยากจะจริงจังอะเออประมาณนั้นอะเหมือนกับเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เขารอคอยแล้วก็ตามหามานานเขาอยากจะ ทำความรู้จักอย่างจริงจังประมาณนี้เลยนะคะซึ่งเขาก็กังวลนะกังวลว่าคุณจะไม่จริงจังกับเขาหรือจะไม่ต้อนรับเขาอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันค่ะซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะไพ่เดท ไพ่ Empress สี่ถ้วย ขอโทษค่ะเป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะเป็นไม่ใช่สี่ถ้วยและเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ก็ไม่รู้สึกว่าตัวคุณจะรักตัวเองมากๆเลยถ้าหากว่าคนว่าคนคนนี้ไม่ใช่พลังงานที่ดีคุณก็พร้อมตัดจบแล้วกลับมารักตัวเองกลับมาเดินหน้าต่อกลับมาใช้ชีวิตต่ออะไรประมาณนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรขอคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกเป็นไพ่ Temperance ค่ะ เด็กถือไม้เท้า Justice ค่ะ สอง สอง สองไม้เท้า ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในส่วนของคำแนะนำไพ่บอกว่า คุณมีเป้าหมายของคุณนะดีแล้วนะ คุณมีเป้าหมายดีแล้ว การที่มีคนเข้ามาโอเค คุณศึกษา คุณทำความรู้จักได้มันก็ไม่ได้ผิด การที่คุณจะเลือกหรือไม่เลือกมันก็ไม่ได้ผิดนะคะ มันขึ้นก็ขึ้นอยู่กับการที่ว่าคุณเลือกความสบายใจ คุณเลือกความสุขของตัวเองก่อน ถ้าหากว่าคนคนนั้นพลังงานที่เข้ามาใกล้คุณ เป็นพลังงานที่ไม่เฮลตี้ เป็นพลังงานที่แบบไม่โอเคอย่างเงี้ย คุณก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้ ดังนั้นถ้าหากคุณรักตัวเองเป็น คุณจะรู้ว่าอะไรที่ควรจะเอาเข้ามาในชีวิตนะคะ เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ